โย
ครับ
อ่ะต่อเพลงครับเริ่มจากคอควายพี่ปาล์มขึ้นก่อนครับ
เล่นต่อเพลงกันดีกว่าครับพี่ปาล์ม
คอควายครับ
ขอ
นับ1 ถึง 3นะครับ1 2
คงจะมี
สักวัน
สักวัน
ขอบคุณ
วัน
วอแหวนโอ้โหสั้นแท้ผมยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรเลยอ่ะ
วอแหวน คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้ดีดอเด็ก
ดอเด็กพี่อ๊อฟ
ดอเด็กครับคุณอ๊อฟครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม
งองูเลยเหรอ
งองู โอ้ย
งองูครับพี่โรสครับ
นับถอยหลังครับ5
ฮะอะไรละ
4 3ไม่ได้โดนดีดหูนะครับ 2
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้ามาสู่
เออ
ไทยเดิมขึ้นมา
งามแสงเดือนมาเยือนสองลา
เฮ้เจ้
งามใบหน้ามาสู่อะไรวะ
วงรำมาสู่วงรำ
มาสู่วงรำ
รอเรือรอเรือรอเรือ
รอเรือ
รอเรือ
ตั้มครับรอ
รอ
ค่ะ
เรือ
เรือ
รอเรือครับ
โอเคโอเคแล้วค่ะมาแล้ว
รอเรือครับ 1 2 3 กลับไปนอนครับ
หมดเวลาแล้วครับ
โอ้
พักก่อน
รอเรือนะ